สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องร้อนๆของ Bitcoin เลยครับเอ่อสถานการณ์ตอนนี้มันน่าจับตามากว่าราคามันจะไปทางไหนกันแน่ มีการวิเคราะห์กันเยอะเลยครับว่าไอ้ที่ขยับขยับขึ้นมาเนี่ย มันจะไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ได้จริงไหม หรือเป็นแค่เอ่อการกระเพื่อมสั้นๆ ภาพรวมตอนนี้เขาบอกเหมือน Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงเสือซุ่มใช่ไหมครับ หลังจากปิดเหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แล้วก็พยายามยืนเหนือเส้น สองร้อย วันแถวๆ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อย ดอลลาร์
ใช่ค่ะ คือมันเป็นลักษณะที่ราคาเริ่มนิ่ง หลังจากมีความผันผวนมาก่อนหน้า เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ค่ะ ในทางเทคนิคเขาเรียกภาวะแบบนี้ว่าโซนบีบตัวทางเทคนิคหรือ technical compression นะคะ มันเหมือนสปริงนะคะ ที่ถูกกดเอาไว้คือ พอมันถูกบีบมากๆเนี่ย มันก็รอจังหวะดีดตัว ซึ่งอาจจะขึ้นแรงหรือลงแรงก็ได้ เป็นสัญญาณเตือนก่อนการเคลื่อนไหวใหญ่ ๆ เสมอเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วราคาล่าสุดนี่คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ใช่ไหมครับ เหมือนมันติดอยู่ตรงกลางๆเลย ระหว่าง อี เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่แถวๆนั้นเลยค่ะ คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ส่วน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ดอลลาร์ มันเลยเหมือนติดอยู่ตรงกลางจริง
งั้นถ้าจะมองขึ้นต้องผ่านโซนไหนก่อนครับ
ๆ ก็ต้องผ่านแนวต้านสำคัญแถวแถวๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ไปให้ได้ก่อนค่ะ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้แบบแข็งแรงๆนะคะ เป้าต่อไปที่มองกันก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์ แล้วก็อาจจะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ค่ะ
โอ้โห ก็มีupside พอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ แต่ต้องผ่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ให้ได้ก่อนนะคะ จุดนี้สำคัญมาก เป็นภาวะที่เรียกว่า อี เอ็ม เอ compression ที่เส้นค่าเฉลี่ยมันบีบเข้ามาใกล้กันมาก ๆ แนวต้านคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ดอลลาร์ ส่วนแนวรับก็ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ค่ะ
โอ้ คือถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็อาจจะยังวิ่งในกรอบแคบๆ นี้ไปก่อน
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ การเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ๆ แบบนี้ มันยิ่งบอกว่ารอการ break out หรือการทะลุกรอบที่ชัดเจน ถ้าทะลุขึ้นยืนเหนือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้ ก็ค่อยเป็นสัญญาณบวกที่ชัดขึ้นค่ะ
แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ มีอะไรสนับสนุนทิศทางไหนเป็นพิเศษไหมครับ อย่างข่าวใหญ่ๆ ช่วงนี้
มีข่าวที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่อง JP Morgan ที่ประกาศว่าจะเตรียมรับ Bitcoin กับ Ethereum เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันภายในสิ้นปีนี้
อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ต่างจากแค่การซื้อขายปกติ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนหรือเปิดบริการเทรด แต่นี่คือการยอมรับ บี ที ซี ในฐานะสินทรัพย์ที่ใช้วางค้ำประกันได้เลย มันเป็นการดึง Bitcoin เข้าไปในระบบการเงินดั้งเดิม หรือ TradFi แบบจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ เพิ่มทั้งประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ความน่าเชื่อถือในสายตาสถาบันอื่น ๆ ด้วย
โอ้โห อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วข้อมูลใน chain หรือ on chain ล่ะครับ สนับสนุนภาพนี้ไหม อย่างเช่นพวกเงินไหลออกจาก Exchange
ข้อมูล on-chain ก็ยังดูดีอยู่นะคะ คือ net flow หรือกระแสเงินไหลเข้าออกสุทธิจาก exchange เนี่ยยังคงติดลบอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเมื่อวาน ยี่สิบห้า ตุลาคมก็ยังติดลบประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์ค่ะ
หมายความว่าคนยังถอนออกไปเก็บมากกว่าเอาเข้ามาขาย
ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือถอนไปเก็บใน cold wallet ของตัวเอง ซึ่งมันสะท้อนว่าคนยังเชื่อมั่นในการถือระยะยาวอยู่ แล้วก็ช่วยลดแรงเทขายในตลาดลงได้ค่ะ
ดูเหมือนปัจจัยพื้นฐานกับ On Chain จะค่อนข้างเอียงไปทางบวกนะครับ แล้วถ้าไปดูมุมมองจากตลาดคาดการณ์อย่าง Polymarket ล่ะครับ เขาพนันกันทางไหน
ใน Polymarket ก็สะท้อนภาพคล้ายๆกันค่ะ คือคนส่วนใหญ่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามองว่าราคาน่าจะยังแกว่งๆ อยู่ในโซน หนึ่งแสนหนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แล้วก็มีอีกกลุ่มใหญ่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่มองว่าอาจจะขยับขึ้นไปหน่อยแถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์
อืม ก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าแนวรับ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์น่าจะยังเอาอยู่ แล้วก็มีมุมมองบวกนิด ๆ แต่ยังไม่ได้คาดว่าจะพุ่งแรงทันที
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือตลาดยังมี Market Bias เชิงบวกอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้เห็นการซื้อแบบกงเกียกจก aggressive มากนัก อาจจะยังรอดูความชัดเจนเรื่องการทะลุแนวต้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์กันอยู่ค่ะ
ฟังดูมีแต่ด้านดีนะครับ แต่ความเสี่ยงล่ะครับ มีอะไรต้องจับตาเป็นพิเศษไหม
มีแน่นอนค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือการที่ไม่สามารถผ่านโซน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ที่เราคุยกันไปได้นี่แหละค่ะ ถ้ามันขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่าน แล้วมีแรงขายกดลงมาเยอะๆ อันนี้ก็ต้องระวังว่าจะกลับลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์อีกรอบ
ครับ แล้วถ้าถ้า หนึ่งแสนแปดพัน บาทเอาไม่อยู่ล่ะครับ อันนี้น่ากลัวไหม
อันนี้น่ากังวลเลยค่ะ ถ้าหลุด หนึ่งแสนแปดพัน บาทแบบชัดๆ มีvolume ขายเยอะๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลย อาจจะแปลว่าแรงขายเริ่มกลับมาจริง ๆ ซึ่งถ้าหลุดตรงนั้น แนวรับถัดไปที่ต้องมองก็คือ หนึ่งแสนสี่พัน บาท หรือถ้าสถานการณ์มันแย่กว่านั้นก็อาจจะลงไปถึงโซน หนึ่งแสน บาทได้เลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนอยู่ตรงทางแยกจริง ๆ เลยนะครับ ทั้งขึ้นก็ได้แรงลงก็ได้ลึก ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปเป็นกลยุทธ์สั้น ๆสำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์ตอนนี้ได้ไหมครับว่าควรจะวางแผนยังไงดี
พอได้ค่ะ อาจจะแบ่งเป็นสถานการณ์ง่ายๆ สัก สาม แบบนะคะ หนึ่ง. คือถ้าราคาเบรกทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปได้จริง ๆ แบบมีvolume สนับสนุน อันนี้อาจจะพิจารณา follow momentum หรือตามน้ำไปก่อน โดยมีเป้าหมายที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ สอง. แต่ถ้ามันยังไม่ผ่านแนวต้านนั้น แต่ก็ยังไม่หลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ คือยังแกว่งในกรอบ อันนี้อาจจะเหมาะกับการเล่นสั้นๆ ในกรอบ หรือว่ารอเฉยๆ ให้มันเลือกทางชัดเจนก่อน สาม. สุดท้ายถ้าเห็นสัญญาณไม่ดี คือราคาหลุดแนวรับ แสนแปดหมื่น ดอลลาร์อย่างชัดเจน อันนี้อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการจำกัดความเสี่ยง หรือ cut loss สำหรับคนที่ถือ long อยู่ หรืออาจจะมองหาโอกาสในการ short แทน โดยมีเป้าหมายจะแถว แสนสี่หมื่น ดอลลาร์หรือ แสน ดอลลาร์ค่ะ
ชัดเจนมาก ๆ ครับ สรุปก็คือ Bitcoin กำลังอยู่ในภาวะบีบอัดอย่างที่บอกจริง ๆ เหมือนเป็นระเบิดเวลาทางเทคนิคเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งปัจจัยเทคนิค ทั้งพื้นฐาน ทั้ง on-chain มันกำลังรอสัญญาณชี้ขาดทิศทาง ซึ่งพอเลือกทางแล้วมักจะเคลื่อนไหวรุนแรงเสมอ
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ จุดนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย เพราะมันอาจจะกำหนดทิศทางของตลาดในระยะต่อไปได้เลยค่ะ
ครับผม ก็น่าคิดนะครับว่าการบีบตัวครั้งนี้สุดท้ายแล้ว มันจะเป็นฐานพลังเพื่อพุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่ หรือจะเป็นแค่การพักตัวก่อนที่จะมีการปรับฐานใหญ่ตามมาหรือเปล่า อันนี้คงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์เจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญบทวิเคราะห์ดีๆในโลกคริปโตแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ